พอมาถึงสงขลานะคะร้านนี้เลยค่ะขนมไข่ อร่อย เป็นไงคะ เกินไปเป็น the must ของการมาหาดใหญ่นะเราต้องมาร้านน้ำชากินโรตีกินคือโป๊ะชาชักเหรอมีใครกินชาชักเปล่าเอาชาอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดให้คนกิน
อายาอายามีโพสโอ้โหถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปหาดใหญ่แล้วก็อยากได้ทริปตัวแตกกรุณามาขับรับรองว่าถ้าไปตามรอยที่เราไปอร่อยทุกร้านแน่ๆ confirm และคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ทริปหาดใหญ่ของเรานะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปแรกเรากินกันจนตัวแตกแล้วแล้วก็ <laughs> บอกได้เลยว่า โซเอิงสไตล์เนี่ย อันนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าอีก 3 วันต่อจากนี้ เราจะกินอยู่แล้วกินได้อีก ตัวแตกแล้วแตกไปอีกค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเนาะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าร้านแรกเนี่ยแก๊ง Gen Z ของเราจะเริ่มต้นกันที่ร้านไหนค่ะ ขณะนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยววันจันทร์ค่ะก๋วยเตี๋ยววันจันทร์กินวันไหน
วันพุธ
วันพุธโอเค
ก๋วยเตี๋ยวที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดให้คนกิน
อายาอายามีโพสจือปากด้วย โอ้โหยพอมาถึงสงขลานะคะ สิ่งแรกที่มาทำก็คือร้านนี้เลยค่ะ ขนมไข่ Original Lover ไหนดูสิ
ขนมไข่เนย
ได้ไปแล้วค่ะ ขนมไข่ไส้เนย Original อร่อย เป็นไงคะ เกินไป รสชาติเป็นยังไงครับ เนอะอร่อยเนาะ เขาบอกว่า 1 กล่อง 40 ลูก 130 บาทใช่ไหมคะเขาบอกว่ามาจากช่องเราเนี่ยจะได้แค่ 35 ลูกราคาเดิมนะคะ เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
41 ปีแล้วค่ะ
41หรอ 71 โอ้ my god 71 ปี แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปเข้าสู่ถนนนางงามค่ะ ถนนนางงาม เธอไปยืนสิ โพสค่ะเฮ้โอเค เลิศ แล้วเราก็มาถึงนะคะ นี่ไอติมโอ่งสงขลา อันนี้นะคะก็คือลูกชิ้นของร้านไอติมโอ่งนะคะ ซึ่งเราสั่งมา2ไม้มี 6 ลูกถ้วน ก็คือกินคนละ 1 ลูกถ้วนนะคะ อร่อยเลย
กินคนละลูกอร่อย
พอกินคนละลูกอร่อยเลย
ถ้าสั่งเพิ่ม
เดี๋ยวมันไม่อร่อย <laughs> วันนี้เราจะมาในธีมทุกอย่างกินอย่างพอเพียงนะคะ หมดแล้วพอหมดแล้วเลิก เมื่อกี้ขนมไข่เราก็สามารถอัดอั้นตันใจที่จะไม่สั่งเพิ่มได้ ถือว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมาก เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในขั้นหนึ่งแล้ว เรียนรู้ที่จะเติบโต ถ้วยนี้ก็คือเป็นสีของรส original จุดเด่นจุดสำคัญของร้านนี้ก็คือมันอยู่ในโอ่งค่ะ
มันจะหอมลิ้นจี่
ขอบคุณคนที่คิดค้นไอติมนี้ขึ้นมา ทำให้ได้ connect กับเพื่อนๆ มีคุณค่ามีความหมายมากๆเรื่องรสชาติแบบนี้ไม่มีที่ไหน ต้องมากินที่สุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์ไม่ใช่ อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ สงขลา สงขลาอย่าไปผิดถ้าไปสุราษฎร์ไม่มี
หลังจากออกจากร้านไอติมโอ่งนะคะ สิ่งที่เราไปถัดไปก็คือ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่ คำถามที่เราถามไปนะคะ ก็คือเราถามว่าเราจะมีแฟนไหมนะคะในปีนี้นะคะ เขาตอบมาว่า ถามถึงเนื้อคู่ หน้าแรงดี หน้าฝนไม่ดีไม่สนิทกัน ก็คือตอนนี้สรุปว่าไม่สนิทกันกับเนื้อคู่นะคะ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆกว่าจะแรงใหม่ ก็คือปีหน้า หาดสมิลาค่ะสมิลาบีช
ถ้ามาจากที่อื่นก็ต้องมาดูนางเงือกนะครับ
นี่
แล้วก็สามารถกลับไปโม้เพื่อนๆได้ว่าเรามาถึงแล้ว
จะบอกว่าความทรงจำของการมาหาดสมิลา มาเพื่อกินอย่างเดียวเลย ไปค่ะ เราจะเดินไปหานางเงือกกันนะคะ ทำไมไม่พาเดินบันไดง่ายๆทำไมพา เดินผ่านทางทรายมา
เป็นการออกกำลังกาย
ณตอนนี้นะคะที่ที่เราอยู่ก็คือหาดสมิลานั่นเองค่ะ มันเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญถึงขนาดที่เรียกได้ว่าถ้าไม่มาเนี่ยมาไม่ถึงสงขลานะคะ ที่ปลายสุดของหาดก็จะเห็นเป็นรูปปั้นนางเงือกค่ะ ตั้งตระหง่านอยู่นะคะ คนที่นี่เขาจะเรียกกันว่าเงือกทองค่ะ ซึ่งสร้างมาแล้วกว่า 600 ปี ไม่ใช่นะคะล้อเล่นนะคะ สร้างมาประมาณ 60 ปีแล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีแผนจะมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมปักหมุดเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางด้วยนะคะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ อยู่ที่ร้านน้ำเคียงดินค่ะ เกาะยอสงขลาค่ะ ถ้าเกิดเรามองแบบมีจินตนาการนิดนึงต้องมองไกลนิดนึงข้างหลังนั้นเป็นทะเลนะคะตอนนี้มันมืดแล้วนะ ก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยเห็น เป็นวิวถนนแทนแล้วกันนะคะ นี่ว่าไงคะ Gen Z เฮ้ยเฮ้ย Gen Z เริ่มต้นด้วยไอเลยเหรอเฮ้ยยังไงดีคะ
ก็ตาม step นะคะก็
อุ้ยเสียงไปแล้วอ่ะ
ใช่คือเนี่ยฉันเมาทุกวันฉันนอนห้องเดียวกับอีน
ยีอีมันขี้เมาเหรอ
ไม่กูนี่แหละกูนี่แหละมา
และอีกหนึ่งร้านที่เราจะพาทุกคนมาตัวแตกกันนะคะ ก็คือร้านอาหารน้ำเคียงดินนั่นเองค่ะ อาหารที่นี่ก็จะเน้นการเอาพวกอาหารทะเลนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้แค่นี้นี่แหละ มาเสิร์ฟทำเป็นอาหารใต้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า เราตกลงกันก่อนมาค่ะ ว่าเราจะสั่งกันอย่างจำกัดนะคะ สุดท้ายก็นี่เลยค่ะ ถูกต้องมากเอิงสไตล์เต็มโต๊ะค่ะ เมนูโปรด 2 อันของเอิงนะคะ ก็คือแกงส้มและกุ้งผัดสตอค่ะ ชอบมาก อาหารเขาจริงๆแล้วอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ดูจากหน้าเอิงตอนกินได้ แต่ อาหารที่ว่าอร่อยแล้ว การเมาส์มอยฉ่ำๆของเรานี่อร่อยยิ่งกว่าอีกค่ะ ดูเสียงหัวเราะดูหน้าคนกินได้แบบสุดๆไปเลยค่ะ
รำลึกความหลังนิดนึงนะคะ สงขลานครินทร์ค่ะ นี่
เมื่อมาหาดใหญ่ทั้งทีก็ต้องมารำลึกความหลังกันสักนิดสักหน่อยนะคะ ที่ทุกคนเห็นก็คือ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ หรือเรียกย่อว่ามอ ที่ย่อมาจากมาละอ้วนนะคะ <laughs> หยอกค่ะหยอก จริงๆก็คือมหิดลอดุลยเดชนะคะ เอิงเนี่ยเรียนจบมาจากที่นี่เลยค่ะ ก็แอบคิดถึงอยู่นิดๆนะคะ เรียนอยู่ตั้ง 6 ปีความทรงจำก็จะเยอะแยะมากมาย
เสร็จจากอาหารเย็นนะคะ เราก็ มาถึงร้านน้ำชาค่ะ เป็น the must ของการมาหาดใหญ่นะ เราต้อง มาร้านน้ำชา กินโรตี กินคือโป๊ะอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่ที่มาตั้งแต่สมัยเป็นนสพแล้ว นี่มันจะมีความเป็นแบบป่าๆไม้ๆนิดนึง ทีนี้เมนูที่เราควรจะต้องสั่งสำหรับเอิงก็คือกรือโป๊ะโรตีทิชชู่
ใช่
มาชาชักเหรอมีใครกินชาชักเปล่าเอาชาอะไรนะ
สุขใดจะเท่าสุขที่เราได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ เอิงว่าทุก moment เลยที่เอิงได้อยู่กับคนรอบตัวที่สามารถทำให้เอิงเป็นตัวเองได้ 100% อันนี้คือสุดยอดจริงๆนะคะ กับแก๊งเพื่อนที่อยู่เนี่ยคือเราก็จะเฮฮากันมากหัวเราะกับเรื่องบ้าๆบอๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเอิงว่าเรื่องที่ตลกของเราคนอื่นก็อาจจะเฉยๆแหละแต่แบบพอมาอยู่ด้วยกันแล้ว energy มันได้อะเราก็ผ่อนคลายแล้วก็เฮฮามากนะคะทุกนี้ทุกคนก็คือตีนกาขึ้นเป็นแถวนะคะสำหรับใครที่กำลังเหนื่อยกับงานหนักนะคะ อย่าลืมลองหาเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆดูบ้างนะคะ จะช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็ลืมความเครียดไปได้เลยค่ะ
อันนี้คือชางอยังไม่เคยกินก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิต
แป้งทอด โอ้ยังกินแล้วอร่อย
ชางออร่อยว่ะอันนี้ก็คือโรตีทิชชู่นะคะ เป็นแผ่นบางๆบางมาก ของแท้ต้องบางแบบเห็นทะลุแล้วมันจะอร่อยมาก เขาบอกว่าถ้ากินที่ใต้มันจะบางกว่าที่กรุงเทพนะ อันนี้คือกรือโปะนะคะ เป็น feel แบบมันคือลูกชิ้นปลาไปทอดกรอบๆข้างนอกมันจะกรอบมากแล้วข้างในก็จะนุ่มนิดนึง แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อร่อย คิดถึงกรือโปะที่สุด วันนี้นิพาแล้วอะได้กินแกงส้มแล้วก็ โรตี กรือโปะ ร้านแรกก็คือร้านเริ่มค่ะ เป็นการเริ่มต้นวันด้วยร้านเริ่มนะคะ เข้าไปดูเลยดีกว่า มีเครื่องสานด้วย เสื้อลายสงขลานะคะเป็น local craft ค่ะ และสิ่งที่เรามาเพื่อสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือกาแฟตอนเช้าค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้โหไทยใจงามเวอร์
ร้าน เรียวเอ็ม <laughs> ขอแก้ตัวก่อน ไม่ใช่เรา แต่มันเป็นเพื่อนเราเมื่อวานขับผ่านร้านนี้ โอ้ยร้านเรียวเอ็มโอ้ย
ค่ะ ร้านนี้ชื่อร้าน Real M ค่ะ Real M นะคะ ชื่อร้าน Real M
กาแฟข้าวเหนียวมะม่วงดูดี กาแฟขนมไข่เตาถ่านสงขลาก็ดูด
ก็ดูดีใช่
ี แต่ทำไมต้องมีกาแฟแกงไตปลา ในฐานะ youtuber ท่านหนึ่ง ดิฉันต้องกินกาแฟแกงไตปลาเหรอคะ น้ำตาฉันจะไหลแล้วตอนนี้
ปกติแกงไตปลาชอบกินปะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ คนหาดใหญ่ยังไม่เคยกิน กาแฟแกงไตปลา
ไม่เคยกินครับไม่เคยกิน
ได้คำยืนยันมาจากบาริสต้านะคะ พูดอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เขาเงียบไปแล้วมึง เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะจ๊ะ ยายอีนเขาพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ไม่อร่อยต่อยบาริสต้า
และอันนี้คือเมนูที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าไม่มีใครกล้าสั่ง กาแฟแกงไตปลาค่ะ คนแล้วนะ เริ่มแล้วนะ ข้างบนมีเหมือนมะพร้าวคั่วกับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นมะม่วง
เป็นมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีทองคำพริกแกงไตปลาเคี่ยวเป็นไซรัปนะคะ แล้วก็เอามาเคี่ยวชงกับกาแฟ แล้วข้างบนเนี่ย top เป็นโฟมกะทิ
เอาผักแมนไหม
อร่อย อร่อย
เอาให้นะ
เฮ้ย ทุกคนสั่งได้อร่อย อร่อยเลย มันจะมีรสตอนปลายของความเป็นแกงอ่ะ แล้วก็เป็น spice คล้ายๆเหมือนเวลาเรากิน chai tea อ่ะแล้วแบบเหมือนใส่พวกพริกไทยลงไปแล้วมันจะเผ็ดนิดๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดโดดนะ แล้วก็ยังมีความเป็นกาแฟ มีความเป็นนมๆแล้วก็มีความกะทิให้มันนัวๆแต่ว่าแบบมันมี trace ของความเป็นปลาอยู่ข้างใน แต่ว่ามันไม่ได้overwhelm ออกมา เฮ้ย
นี่ขวัญของเริ่ม
เมนูนี้
ขวัญของเริ่ม
ชนะ
ไอ้นี้
หลังได้กาแฟแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่ร้านอาหารเลย เป็นร้านอาหารเที่ยงนะคะ อยู่ที่ถนนสาย3นะ จริงๆมันชื่อถนนนิพัฒน์อุทิศ3ร้านโปรดร้านหนึ่งของดิฉันค่ะ ก็คืออันนี้เลย สั่งอาหารกันดีกว่า <laughs> เป็นไก่เบตงนะคะ signature เลย อันนี้คือมั่นหมิ่นผัดค่ะ อร่อยมากนะ อันนี้คือเต้าหู้ทอดค่ะ
มึงเพื่อนมันหิวนิ้วสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
คือโทษนะตอนแรกมันก็บอกให้เราเตือนมันอย่าสั่งเยอะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมันก็โกรธ
เออ
แล้วตอนนี้มันนิ้วสั่นแล้ว
มึงนิ้วสั่นแล้ว
ไงดีไงดี
หรือเพื่อนเราเป็นพาร์กินสันวะมึง
เพื่อนจะเป็นพาร์กินสันเลยเหรอ
เอาเป็นไปได้เพื่อนอาจเป็นพาร์กินสันเพราะว่านิ้วสั่นทุกมื้อเลยมึง น่ากลัวมาก
มึงได้โรคแล้วนะ เต้าหู้ทอดร้านนี้เด็ดมากถ้ามาหาดใหญ่เราไม่กินนะผิด เลยอันเนี้ย โคตรดี ถือว่าเราทำสำเร็จนะคะเรากินหมดทุกจานทุกอย่างและทุกคนก็ยังดูแบบ วันนี้กี่บาท 1,600 1,600
1,700แล้วกัน
1,400อ่ะ
1,500 1,300ค่ะ
1,550 ถ้าเกิดว่าใครทายใกล้เคียงมากที่สุดเพื่อนจะตบมือให้เป็นรางวัล
เกมนี้น่าเล่นมากตื่นเต้นสุด
ราคาออกมานะคะจบที่ 1,290 อินชนะทุกคน ทุกคนตบมือให้อินค่ะ1 2 3เย้ ตอนนี้เราก็มา ไหว้พระนะคะกันที่วัดฉือฉางคือสวยมากดูแบบมือมีการตกแต่งมีลวดลาย แบบทุกจุดเลยนะจะเปิดให้ดูฮึบ คือ เสาทุกมุมของเสาจะต้องเป็นเหมือนมี story เรื่องราวเป็นลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งหมดเลยขึ้นไปจนถึงข้างบน เนอะใช่ไหมแบบ handmade อะคือไม่แปลกใจว่าเพราะอะไรมันถึงต้องสร้างนานอะแบบเฮ้ยถ้าขนาดนี้ก็นานแหละและอันนี้คือเราอยู่ข้างบนนะคะมองลงไปก็เป็นวิวหาดใหญ่ทั้งเมืองนะคะ ทุกอันอะเขามีลายของเขาอะ ดูดิตลอด รอบรั้ววัดเลย ไม่สวยจริง ชอบเป็นคนชอบอะไรอย่างเงี้ย ชอบดูทุกครั้งไม่ว่าจะไป อันไหนอะเรารู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นเหมือนตรงกลางทางเดินอะมันจะเป็นภาพที่แบบเหมือนตั้งใจทำสุดๆอะไรเงี้ยสวยอะ ชึบ อันนี้เป็นภาพวัดฉือฉางค่ะในที่สุดเราก็ได้เห็นภาพวัดฉือฉางตอนที่ เขาแบบไม่ได้ก่อสร้างสักทีนะคะสมัยเรียนอยู่คือก่อสร้างอยู่ตลอดเลยนะเพราะว่ากว่าเขาจะสร้างเสร็จคือใช้เวลา นานมาก เรามาถึงอาหารเย็นกันแล้วนะคะซึ่งเหมือนจะไม่มีใครหิวเลยกินแบบไม่พัก เป็นยังไงบ้างคะรีวิวที่หาดใหญ่ช่วงนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะ
พุงจะแตกแล้ว เพื่อนมันให้กินไม่พักเลย
ร้านต่อไปก็เป็นร้านข้าวต้มเซาะฮึงนะครับซึ่งเป็นร้านดัง ในหาดใหญ่แล้วก็เปิดมานาน คือถ้ามาที่นี่กินข้าวต้มก็ต้องร้านนี้แหละ
ถึงแล้วนะคะซอฮึงค่ะนี่กินอะไรกันดีเดินเข้าไปแล้วครับ ร้านนี้ชอบตั้งแต่น้ำชาแล้วนะคะน้ำชาที่เขามาเสิร์ฟแบบมันจะหอมมาก
กลับบ้านอย่าลืมรถ
คือแบบชาแบบชาสำหรับชาวจีนแท้อะมันดีอะมันชอบอะ หมูผัดน้ำเลียบค่ะอันนี้คือพะโล้รวมนะคะเรามีขาหมูไส้แล้วก็เลือดนะคะ ส่วนอันนี้คือกระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายค่ะและอันนี้คือเป็ดตุ๋นอะไรนะมะนาวดองนี่สุดปังอลังการ หมูผัดน้ำเลียบ หมูน้ำเลียบคือถูกต้องมาก approve approve อันนี้คือยำกุนเชียงค่ะ และอันนี้คือยำปลาสลิดทอดค่ะ และ แขนงหมูกรอบค่ะ และสุดท้ายเมนูเจ๊กแท้ตลอดไปไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ชอบเมนูไหนอะ
เมนู number one สำหรับพิมก็คืออันนี้เลยค่ะเป็ดตุ๋นมะนาวดองฟักเนาะคือรสชาติแบบเหมือนรสมือแม่อะ feel นั้นเลยแบบจริงเฮ้ยแต่รสนี้อร่อยมากแบบ
ชอบความตุ๋นของพวกไอ้อะไรนะพะโล้รวมอะรู้สึกว่ามัน นัวนัวๆแล้วก็ไม่เค็มเกิน ร้านชื่อซอหึงหาง่าย มากินเลย และแน่นอนนะคะต่อกันที่บัวลอยแปะอ้วนค่ะ ถึงชื่อร้านจะเขียนว่าบัวลอยแต่จริงๆแล้วมีหลายเมนูมากนะคะ นี่ต้มบัวลอยกันตรงนี้เลย ชื่อ สั่งกันก่อนเลยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของ Camera Eat First นะคะ อินเข้ามา บัวลอยงาดำแบบเย็นใส่น้ำกะทินะคะ บัวลอยคัสตาร์ดไข่เค็ม กลายเป็น youtuber รีวิวอาหารปะวะ ทั้งวันไม่ทำอะไรเลยรีวิวแต่ร้านอาหาร เพื่อนๆมีความคิดว่าน้ำหนักจะขึ้นกี่กิโลจากทริปนี้
อย่างต่ำสองค่ะ
น่าจะประมาณ2 โลเหมือนกัน
1.5 โลแล้ว
สามต้องมี
2 กิโล
ขณะนี้บนโต๊ะเรา มีซากอารยธรรมทั้งหมด 12 ชาม มีคน 6 คน ถ้ามาหาดใหญ่แล้วไม่กินคือพลาดมากบัวแปะอ้วนนะคะ ต้องมาให้ได้ วันนี้วันสุดท้ายแล้วของการอยู่หาดใหญ่นะคะ เมื่อคืนอ่ะมีการเมากับเพื่อนได้ข้อสรุปเรื่องหนึ่งก็คืออยู่ดีๆเมย์ก็พูดขึ้นมาว่า แกรู้ป่าวว่าเราไม่คิดเลยว่า act เล็กๆของคนคนหนึ่งอ่ะมันจะทำให้เรามีความสุขได้ขนาดนี้แล้วแบบประทับใจมากอ่ะแต่มันเป็นเรื่องจริงเหมือนแบบ เออใช่รู้สึกว่าบางทีอ่ะการที่เราพูดอะไรหรือว่าเล่นอะไรที่มันจริง ๆ มันก็ตลกเฉพาะกลุ่มอ่ะเหมือนแบบเราคิดว่าถ้าเกิดไปพูดให้คนอื่นฟังมันอาจจะไม่ได้ตลกขนาดนั้น แต่พอเล่นกันเองในกลุ่มมันตลกอ่ะเหมือนแบบใบ้คำหรืออะไรเงี้ยคือมัน เรามีความรู้สึกว่ามันสนุกขึ้นมาเพราะว่าเราทุกคนพยายามที่จะ enjoy ไปด้วยกันอะแล้วก็มันไม่ได้แบบเป็นภาวะที่แบบเครียดหรืออะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการแบบมี once in a while แบบว่าพักเบรกสมองแล้วก็ปล่อยจอยจริงๆอะเป็นอะไรที่ควรค่าแก่การทำมาก แล้วก็ควรจะทำบ่อยๆ แม้จะใช้เวลาสั้นหรือยาวแต่ควรจะมีบ้างเอออันนี้แบบเป็นหนึ่งอย่างที่ค้นพบก่อนจะหลับรู้สึกเฮ้ยฉันเป็นคนมีสาระขึ้นมาเลย <laughs> ชอบมาก สวยแบบมีสมอง <laughs> ก็เป็นความทรงจำที่ คิดว่าการไปเที่ยวเมืองรองอ่ะสามารถที่จะให้ได้เออถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปหาดใหญ่ แล้วก็อยากได้ทริปตัวแตกกรุณามาค่ะรับรองว่าถ้าไปตามรอยที่เราไปทุกร้าน อร่อยทุกร้านแน่ๆ confirm แต่เอาเป็นว่าใครก็ตามที่คลิกเข้ามาดูนะคะ เราเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ แล้วก็ห้ามเลิกคบนะคะ เพื่อนมีน้อยกรุณาช่วยกันดูด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ปิดทริปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปตะลุยกินหาดใหญ่กับแก๊ง Gen Senior นะคะ เป็นทริปที่สนุกสนานมีความสุขแล้วก็หิวใจมากๆจริงๆนะคะ ถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมลองปักหมุดตะลุยกินตามเอิงด้วยนะคะรับรองว่าเป็นการกินแบบโซเอิงสไตล์สุดๆไปเลยนะคะ confirm ได้ว่าอร่อยทุกร้านไม่มีผิดหวังแน่นอน แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแล้วก็แบบ เอ๊ะ ดูคลิปนี้จนจบยังไงดี อ่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอิงด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าอดทนได้จนถึงตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ นี่ก็มัดมือชกไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้น <laughs> เราเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าเอิงจะพาไปโซเอิงที่ไหนนะคะ แล้วก็รอคอมเมนต์จากทุกคนอยู่นะคะ ว่าชอบตรงไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ บ๊ายบายค่ะ